สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเครื่องสำหรับผัดกะหล่ำปลีใส่หมูนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เมนูง่ายๆทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ ใส่กระเทียมสับที่เราสับเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ผัดให้กระเทียมเหลืองเลยนะคะ ตามด้วยหมูค่ะ วันนี้เราใส่หมูที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ผัดจนหมูสุกค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่กะหล่ำปลีที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว แล้วก็หั่นเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ผัดผัก เพราะเราจะผัดผักไม่นานค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผักเราช้ำค่ะ ผัดจนกว่าเราจะเริ่มสุกนะคะ ผักเริ่มสุกแล้วค่ะ ใครชอบทาน เอ่อ เมนูนี้มาทางด้านนี้เลยนะคะ ผัดกะหล่ำปลีง่ายๆค่ะ ทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ ผักเริ่มสลดแล้วนะคะ เราจะปรุงรสได้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กะเอานะคะกับข้าวรสชาติแบบไหนชอบแบบไหนใส่แบบนั้นเลยค่ะ ชูรสค่ะ ใครไม่ ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตัดเค็มนิดนึงค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ หลังจากนั้นก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ สีสันเริ่มหน้าตาน่าทานแล้วค่ะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ เติมน้ำเพื่อไม่ให้กระทะเราไหม้สักนิดนึงนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ชิมรสดูค่ะ สามารถปรับเพิ่มรสชาติได้ตอนนี้เลยค่ะ ชอบรสไหนใส่รสนั้นนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักใส่ถ้วยค่ะ หอมชวนหิวมากเลยค่ะ หน้าตาน่าทานแล้วก็สีสันน่าทานมาก ไปกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยๆกันค่ะ